ว่าหลัง
นุพูน
อันนอกเรียน
เออ
ใครก็ว่า
นุพูนนกแก้วอะว่าเนี่ยโย่ น้องชีวิตโรงพยาบาลเยอะ ก็เราก็จะลาเนี่ยนึกให้บิดก็โรงพยาบาลเนาะ
เราก็หัดเงอะเงอะงะงะแล้วอันนี้ตาพ่นเดียว
ใช่ฮอต
ไกนั่งบ้านว่าอีก จะลอยทิ้งละเนาะ
เราเกิดโรคเหรอเบาหวาน
เบาหวาน
ความดัน น้อย ลุงพันฮอตโจ ดึงลงโน่น
หอดมือแล้ว
เออฮอตเลอะเลอะนั่งเงย นั่งเงยกินอะไรเนี่ยฮอต ใช่ลุงพันแน่นุพูนโน มั่ง อันนี้ฮอตฮอตที่บืนที่ฮอตบืน เฮ้ยมังอยู่ว่าต้นบกโมงไงอันนู้ เขาจะเรื่อยๆอยู่
ยุ่งหอดที่บืนว่ะบางบ้าน เรื่องนั้นเกิด
เสียเส้นน้ำ
นี่เลือกโทรศัพท์มา
เสียเส้นน้ำประสาทตานี่น้ำน้ำฮอตน้ำแม่กิน
มาดึงหอดบืน เอาก็ความดัน เบาหวาน เบาหวานทำความดันเดียวเลยทำเบาหวาน
มันต้องด้าแม่จือที่เจ้ามันต้อง
โรคมะเร็ง แล้วบอกใจวอเวียงไกโนพุงนี้
แม่น่าจะก็โรงพยาบาลแบบเจตูนอาศัยตัดเสร็จหมด
กำ กำที่หนึ่งกำที่สอง
สวัสดีค่ะ มาเด้อกินข้าว ข้าวเที่ยง
โอ้ย จ้า โอ้ย จ้า เออ โอเค กันเนอะ เรียนครูง่ายกระแตช่วยค่ะจ้า
เออ ให้นักเรียนเพิ่นมาอยู่ เพิ่นพาผู้สาวมากินข้าวอยู่
เมื่อคืนนี่กำลังสิกิน พวกนั้นแล่นแค่ผู้สาวเพิ่นเลยบ่กินข้าวซ้ำ
กินอีกครับ ว้า
จากนั้นก็จ่อยกิน
เอ้า คือแสดงว่ามันหลุดไปซื่อๆ น่ะ เพิ่งได้ 3 นาที กินข้าวแล้วบ่ เนี่ยมีปิ้งปลานะ
มันดีเพิ่นหยัง
ซุบมะเขือ
หมกปลาซิว
หมกปลาซิว หมกปลาซิว
โอ้ย จู้ละวิใหญ่
เนี่ย ว้าย กินหนีจากน่ะปลาย่าง
ฮะ
คนกระจอย
เจ้าไหนจะแวะมาจะเบิ่ง
ต้นกระจอย หมากระจอย
เจ้า เจ้า
เอา
เจ้าไหน
จอยยืด จอยยืด
ปะหับ
จอยยืดที่ไงเด้อ
ละเกง ละเกง ละโบ
จอยยืดที่ไง
ละเกง ละโบ ตลาดมานี่ ที่มาหลังมาเลย มาเงี้ยจะไหมก็เหรอ ที่คือโน้ให้คือ
เออ เข้าไปตัดผมอีก เงาผมยาว
ที่คือ
ไม่ ครูยังไม่บอก อย่าเพิ่งตัด
เออ บอกอยู่บ่
ที่คือหลวงพ่อ
ไม่เอา ครูบอกแล้วมันจะ จังหวะมันไม่ได้ พ่อไม่อยู่ ครั้ง ตัดเลย พอตัด ตัดแล้วก็ตัดเลย
ผมเพิ่นตัดเดือนละสองเทื่อ
ก็นั่นน่ะ ตัดถึงอัน
แต่ตัดทรงอันนี้เนาะ ก็ตัด
ตัดนักเรียนต้องให้มันเตียน ให้มันเตียน
สกินเฮดไปเลย
ตัดทรงทหารอันอีก อันอีกกาซึ่ง
เออ
ตัดทรงทหารเลย
2 อาทิตย์กันยาว 2 อาทิตย์กันยาว
มันนั่นล่ะเนาะ
ตัดทรงทหารเลย ให้เป็นบ่าวก่อนจะค่อยลองทรง เท่
หมกปลา นัวดี
บ่กินข้าวซ้ำ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ น่ะดึงหมดเซเว่น
ว้าย ข้าวผัดกะเพรานะฮะ ดูนะ
เข้าเซเว่น
จะเอาอันนี้ใส่ ตัวนี้ใส่อันนี้
นี่ยัง
ใส่ไฟ
เออ
ก็ตาจีแบ่งอ่ะ ตาหาเต็มเลย
ก็ไปให้อยู่
ดวพงวงจ้าแม่ วิลเฮกกะจ้า
เพื่อจะเทิงไงแน่ แอบว่าเพาะอะไรไปปกอะไร
เหลืออีก 2 นาทีก็จะลงแล้ว กดเลย อีเสเนาะ อากาศเตอร์เนี้ยมาอีเส
เออ ก็เตอร์เดินบก
เด้ ปลานี่ ปลาสระเนาะ มันปลาห้วย
บ่ ปลาย่ามนี่บ่แม่นย่ามไข่เด้
มันบ่ไข่
มันกระปูน
เออ คนว่าบ่แม่นปลาห้วย น้ำปลา
ขนาดแล้ว
ปลาสระ อยู่สระ ปลาบ่ค่อยหลายปานใดดอก ปลาบ่มีละ น้อยๆ ปลาใหญ่ ปลาคนอยู่สามคนสี่คน
เก็บบักเขือเนี่ย พอจิ้ม
โอ้ เก็บพี่ยังบักเขือคืน
บักเขือบ่คืนก็มี
บ่คืนก็มี
โอ้ย
ใส่กิน
บ่ฮู้บ่บักเขือคืนบ่คืนน่ะ เก็บเอาไปแจ่วแน่ ไว้เดี๋ยวมันสิแก่ พอได้กินอยู่บักเขือนี่ อยู่บ้านใหญ่
ก็มีอยู่ต้นบ่คืน แต่ว่าที่บ่เจียวคือจะคือคืน
คืนก็แซ่บ ต้มแซ่บ ต้มแจ่วอะ เอาใหญ่ๆ ก็ฮู้ว่าบักเขืออันนั้น ผักแม็กมันไปเก็บไว้ไปแจ่วแน่ แซ่บเลย
เอาบักเขือ เอาใบกะเพรานำ
บ่ เก็บ
คือไปแกงใส่เขียด
เขียดเอาให้แม่กินเลย เออ ไปแกงกันแดก ไปใส่อ่อม
อ่อมใส่เขียด
เขียด
เออ นั่นเขียด เขียดเอาไป เขียดเอาไว้ มามีแนวกินเขียด มื้ออื่นจังสิไปนอนบ้านไง
ให้เพิ่น ให้เพิ่น
เย็นๆ ก่อนสิเฮ็ดอันนั้นทางงัวนี่ คันบ่เฮ็ดบ่ได้ดอก บ่ให้พ่อเจ้าเฮ็ดทางนี้ มาสิเฮ็ด เฮ็ดมันอีก มันแน่ล้อมหัว
บ่ เฮ็ดสองหม่องนี่ก็ได้ มันมีอยู่พุ่น หม่องพุ่นละ หม่องเฮือนแม่ใหญ่ตุกพุ่น หม่องมุมเสา มุมเสาไฟฟ้าหม่องหั้นน่ะ
ก็สิเอา
อิ่มแล้ว ขออนุญาตลงไลฟ์ด้วยค่ะ
ไอ้หยังเกาะขึ้น
8 นาทีพอ เจอกันในไลฟ์หน้าค่ะ
หมามาจับมันล้ม ต้นมันหักอยู่หั่นน่ะ
โอ้ย เอาอันนั้นก็ได้นี่ เอา